สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจนก็จะมาพูดถึงคำกริยานั่นเอง คลิปนี้เจนจะมาพูดเฉพาะส่วนของ jaz นะคะส่วนของคำกริยาที่แทนตัวของฉัน เจนจะมาพูดคำนี้ก่อนให้ทุกคนจะไม่ได้สับสน เจนจะมาบอกเป็น basic พื้นฐานแบบเริ่มต้นค่อยๆไปด้วยกันนะทุกคน โอเค Glagol เจนได้อธิบายไปแล้วว่าคำกริยาคืออะไร มันเป็นรูปแบบประมาณแบบไหน ทุกคนสามารถเข้าไปในทางเว็บไซต์ที่ว่าเจนสร้างขึ้นให้กับพี่ๆทุกคนได้เลยนะคะ ก็คือ sloveneforthai นั่นเอง หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคำกริยาง่ายๆที่เจนที่เจอมาในชีวิตประจำวันมันก็เยอะเหมือนกันเนาะ เจนก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคน แต่ว่าเจนได้โพสต์ไปก็คือมี สิบห้า คำทุกคนสามารถไปดูได้เลยเนาะ แต่วันนี้เจนจะมาอธิบายในหลักๆเลยประมาณ สิบ คำนั่นเองเนาะว่ามันเป็นแบบไหนแล้วก็จะมีการยกตัวอย่างให้เพื่อนๆด้วย มันจะได้มีการแบบว่าเข้าใจมากขึ้นเริ่มกันเลยคำกริยาคำแรกนั่นเองก็คือคำว่า brati ถ้าจะมาแทนในตัวเองก็คือ jaz berem ยกตัวอย่างนะคะก็คือ berem knjigo แปลว่าอ่านนั่นเอง ฉันอ่านหนังสือ หรือว่าจะบอกว่า jaz berem knjigo ก็ได้ไม่ผิดนะคะ จะใส่ jaz หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ ถ้าบอกว่า jaz berem knjigo หรือว่า berem knjigo เหมือนกันเลย เพราะว่า berem มันแทนคำว่า jaz ไปแล้ว แทนในแบบว่าเป็นคำกริยาแทนตัวเราไปแล้ว ส่วนคำกริยาคำที่สองนะคะก็คือ čakati jaz čakam ยกตัวอย่างเลยนะคะก็คือ čakam avtobus čakam avtobus ฉันรอรถเมล์นั่นเอง คำต่อมาคำที่สามนะคะคำ dati dam คือตัวอย่างเช่น A mi daš tvoj naslov A mi daš tvoj naslov ให้บ้านเลขที่ฉันหน่อยประมาณเนี้ยแบบขอบ้านเลขที่เขาแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยเธอให้บ้านเลขที่ฉันหน่อยนะอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาก็คือเป็นคำกริยาคำที่สี่ที่เจนอยากจะมานำเสนอมากเนาะก็คือคำว่า delati delam หลายคนอาจจะได้ยินบ่อยมาก Kaj delaš คุณทำอะไร Delam domačo nalogo ฉันทำการบ้าน Delam na vrtu ทำสวน basic ก็จะได้เจอคำนี้เยอะเหมือนกันเนาะก็คือคำกริยาคำว่า delati delam นั่นเอง ต่อมาเป็นคำที่ห้านะคะทุกคนคำนี้คำกริยาคำนี้หลายๆคนอาจจะได้ยินเยอะเหมือนกันคือ dobiti jaz dobim Kaj dobiš คุณคุณได้รับอะไรหรออะไรเงี้ยง่ายๆเลย ถ้าจะบอกว่าเราได้รับช็อกโกแลตสำหรับวันเกิดเราเนี่ยตอบง่ายๆเลย Jaz dobim čokolado za moj rojstni dan หรือจะบอกว่า Jaz dobim čokolado za rojstni dan ต่อมาคำที่หกเลยนะคะทุกคนคำนี้น่าจะเป็นคำฮิตเหมือนกัน ก็คือ gledati gledam Jaz gledam televizijo Jaz gledam televizijo หลายคนอาจจะได้ยินเยอะมากๆแบบนั่งดูซีรีส์อยู่ในในมือถือหรือผ่านทางคอมอะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วมีคนถามว่าเฮ้ย Kaj gledaš ดูอะไรอะ Jaz gledam televizijo Jaz gledam risanko จบ ฉันดูการ์ตูน ฉันดูทีวีอะไรเงี้ยคำต่อมาคือคำที่เจ็ดนะคะทุกคนก็คือ govoriti แทนตัวเองก็คือ jaz govorim ยกตัวอย่างนะคะก็คือ jaz govorim thajsko in slovensko ต่อมานั่นเองก็คือคำที่แปดกริยาก็คือเป็น verb to have หรือจะแปลเป็นภาษาไทยนั้นก็คือมีนั่นเอง Imeti imam เจนจะมายกตัวอย่างง่ายๆนั่นเอง Imam novo denarnico ก็คือฉันมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่คำต่อมานะก็คือเป็นคำนี้ก็ฮิตเหมือนกันก็คือ iti แต่จะไม่เหมือนเพื่อนเนาะคำนี้จะมีการแปลแบบใส่ตัวเราเปลี่ยนไปคำอื่นอย่างเช่นว่า imeti imam gledati gledam เห็นไหมแต่คำนี้ iti เปลี่ยนไปเลยมันไม่ได้เป็นแบบทำนองเชื่อมเชื่อมต่อกันเลยเนาะทุกคนอันนี้อาจจะสับสนนิดนึงสำหรับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้กริยาคำนี้ Jaz grem เจนจะยกตัวอย่างประโยคให้ Jaz grem v šolo ฉันไปโรงเรียน Jaz grem v trgovino ฉันไปช็อปไปห้างสรรพสินค้าก็แล้วแต่ Jaz grem na tečaj ฉันไปคลาสโรงเรียนคลาสอะไรเงี้ยจบไปแล้วเนาะสำหรับ basic คำกริยาหรือว่า glagol ที่ทุกคนควรจะรู้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เจนก็ยกตัวอย่างให้ดูกันแบบสั้นๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบมากๆเลยเนาะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเจนด้วยไปดูผ่านทางเว็บไซต์ที่เจนสร้างขึ้นมาให้กับทุกคนอันนี้จะมีคำอธิบายทุกอย่างเลยเดี๋ยวเจนจะมาบอกวิธีการเข้าไปดูด้วยเนาะหลายๆคนที่ยังไม่รู้ว่ามันเข้าไปยังไงเจนก็จะมาอธิบายให้ทุกคนดูเลยในคลิปนี้นะคะยังไงขอบคุณมากๆที่พี่ๆที่ดูจนจบเจนก็รู้สึกมีกำลังใจมากๆที่หลายๆคนที่เจนทำการบ้านไปแล้วมีคนมี feedback ที่ตอบกลับมาดีมากเลยเนาะเจนขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตาม support แล้วก็อยากจะเรียนกับเจนต่อไปขอบคุณจริงๆที่ยังอยู่แล้วก็ยังเรียนด้วยกัน
Don't you cry, baby, even if it's small and tiny. Don't you